พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์เป็นเรื่องอุปมาว่าดังนี้ อาณาจักรสวรรค์ยังจะเปรียบได้กับบุรุษผู้หนึ่งกำลังเดินทางไกล เรียกผู้รับใช้มามอบทรัพย์สินให้ คนที่หนึ่งห้าตะลัน ให้คนที่สองสองตะลัน ให้คนที่สามหนึ่งตะลัน ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วจึงออกเดินทางไป คนที่รับห้าตะลันรีบนำเงินนั้นไปลงทุน ได้กำไรมาอีกห้าตะลัน คนที่สองได้รับสองตะลันก็ทำกำไรมาอีกสองตะลันเช่นเดียวกัน แต่คนที่รับหนึ่งตะลันไปขุดหลุมซ่อนเงินของนายเอาไว้ หลังจากนั้นอีกนาน นายผู้รับใช้ของพวกนี้ก็กลับมาและตรวจบัญชีของพวกเขา คนที่ได้รับห้าตะลันเข้ามานำกำไรอีกห้าตะลันมาด้วย กล่าวว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้าห้าตะลันนี่คือเงินอีกห้าตะลันที่ข้าพเจ้าทำกำไรได้ นายพูดว่าดีมาก ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่รับสองตะลันเข้ามารายงานว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้าสองตะลัน นี่คือเงินอีกสองตะลันที่ข้าพเจ้าทำกำไรได้ นายพูดว่าดีมาก ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่รับหนึ่งตะลันเข้ามารายงานว่า นายขอรับ ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนเข้มงวด เก็บเกี่ยวในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ามีความกลัว จึงนำเงินของท่านไปฝังดินซ่อนไว้ นี่คือเงินของท่าน นายจึงตอบว่า ผู้รับใช้เลวและเกลียดคร้าน เจ้ารู้ว่าข้าเก็บเกี่ยวในที่ที่ข้ามิได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ข้ามิได้โปรย เจ้าก็ควรนำเงินของข้าไปฝากธนาคารไว้ เมื่อข้ากลับมาจะได้ถอนเงินของข้าพเจ้าของข้าพร้อมกับดอกเบี้ย จงนำเงินหนึ่งตะลันจากเขาไปให้แก่ผู้ที่มีสิบตะลัน เพราะผู้ที่มีมากจะได้รับมากขึ้น และเขาจะมีเหลือเฟือ ผู้ที่มีน้อย สิ่งที่เล็กน้อยก็จะถูกลิบไปด้วย ส่วนผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์นี้จงนำไปทิ้งในที่มืดข้างนอก ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเทอญ เชิญนั่ง
เวลาที่เราฟัง พระคัมภีร์ ในเรื่องนี้มันก็มีหลายๆคำถามขึ้นมา เงิน ตะลันหมายถึงอะไร นะครับบางครั้งเราก็นำมาเปรียบเทียบบอกว่าหมายถึงความสามารถความรู้ศักยภาพของเราเนี่ยที่เราแต่ละคนได้รับมาเรื่องนี้ถูกเปรียบเทียบในลักษณะที่ว่าพระเป็นเจ้านั้นได้มอบได้ให้หลายสิ่งหลายอย่างให้กับเราและในชีวิตของเรานั้นได้ทำสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมองในวันนี้คนสามคน คนหนึ่งห้าคนหนึ่งสองและคนหนึ่งหนึ่ง ทั้งสามคนนี้ได้รับมาไม่เท่ากัน แต่บางครั้งคนที่ได้รับมากก็อาจจะบอก อืมฉันได้รับมาเยอะนะฉันเลยต้องลงแรงนะใช้มันให้เกิดประโยชน์เพราะมีเยอะนะเลยคนที่ได้น้อยก็บอกก็ได้มาแค่นี้ก็ คงไม่ต้องทำอะไรมั้ง มีน้อยอยู่แล้ว หลายๆครั้งหลายๆหนในชีวิตของเราก็คิดแบบนี้ ว่าถ้าเกิดเราได้น้อยก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ เรื่องเปรียบเทียบนี้กำลังพูดถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าไม่ใช่เรื่องในชีวิตประจำวันของเราธรรมดาเลยพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเปรียบเทียบได้แบบนี้เพราะฉะนั้นเราทุกๆคนอยู่ในพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเราได้รับสิ่งต่างๆมาจากพระเป็นเจ้าในชีวิตของเรา บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองได้รับมาห้า หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบอกว่าได้รับมาแค่หนึ่ง แต่ในพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเป็นเหมือนกับการดำเนินชีวิตที่ให้คุณงามความดีเกิดขึ้นและคุณงามความดีเกิดขึ้นจากพระพรที่พระเป็นเจ้าให้มากับชีวิตของเรา และในคุณงามความดีนี้ไม่เหมือนเงินทองนะ ไม่เหมือนข้าวของต่างๆนะที่เราให้แล้วมันก็หมดไป แต่ในคุณงามความดีสิ่งที่เป็นคุณค่าแบบนี้ยิ่งให้ยิ่งเพิ่มมากขึ้น มันไม่ได้ว่าจะน้อยลงเหมือนความรักเหมือนความดีงามเหมือนความเมตตาเหมือนการแบ่งปันต่างๆเราให้มันยิ่งเพิ่มขึ้น ถ้าเรามีความสุข เราแบ่งปันความสุขไปให้อีกคนหนึ่งก็มีคนสองคนที่มีความสุข ถ้าเรามีความรักเราแบ่งปันความรักนี้ให้กับคนหนึ่งที่เขาต้องการความรักก็มีคนสองคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก นี่คือพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า แตกต่างคนละเรื่องจากสิ่งของเลยเราไม่สามารถเอาความคิดเรื่องเงินทอง ว่าห้าสองหนึ่งนี้แล้วก็เอามาบอกว่าเอ๊ะมันไม่เท่ากันนี่ แต่มันเป็นอะไร เป็นการที่เราใช้โอกาสของเราในทุกๆวันนี้ที่ให้พระพรของพระเป็นเจ้านั้นเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราได้รับมา เวลาพ่อพูดสิ่งนี้เราบอกอ้าวอันนั้นมันหน้าที่ของพระสงฆ์นักบวชหรือเปล่าไม่ใช่พี่น้องเป็นหน้าที่ของทุกๆคน บางคนอาจจะบอกว่าหน้าที่ของพระสงฆ์นักบวชใช่โดยความรับผิดชอบโดยกระแสเรียกโดยบทบาทหน้าที่เลย แต่เรื่องของพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั้นเป็นการแบ่งปันชีวิตพระ เราเติบโตมาบางคนที่นั่งอยู่ในที่นี้เติบโตมาในครอบครัวคาทอลิก พ่อแม่ของเราพยายามนะสร้างพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าแบ่งปันชีวิตพระให้กับเราโดยอะไรโดยให้เรารับศีลล้างบาปตั้งแต่เด็ก นอกจากนั้นยังไม่เพียงพอเมื่อเราเติบโตขึ้นพยายามพาเรามาวัด สอนเราให้สวด สอนคุณค่าของชีวิตคริสตชนให้เราได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและเมื่อเราเติบโตขึ้นให้เราสร้างครอบครัวคริสตชน หรือถ้าเกิดบางคนที่บอกมาล้างบาปตอนโตก็พระเป็นเจ้าก็ให้โอกาสกับเราที่เราจะตอบเสียงเรียกของพระเป็นเจ้าเพื่อให้พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเพิ่มมากขึ้น พระอาณาจักรไม่ได้อยู่ที่จำนวนคน พระอาณาจักรอยู่ที่พระพร พระพรที่เราจะทำให้มันมากขึ้นทุกๆวัน และถ้าเกิดชีวิตของเราใช้โอกาสทุกๆวันในการ ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตของเราที่เป็นพระพรนี้ให้แสดงออกถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า เราแสดงออกถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าอย่างในวันนี้ ที่เราใช้เวลา แม้ว่าจะจบวันแล้ว เราก็มาทำให้วันนี้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยการสวดภาวนาร่วมกันด้วยการร่วมถวายบูชามิสซา เราทำให้พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเติบโตขึ้นเมื่อเรานั้นได้ดำเนินชีวิตทำหน้าที่คริสตชนอย่างดี ในการสวดภาวนาในการร่วมพิธีกรรมหรือในการปฏิบัติตามคุณค่าของพระวรสารในเรื่องความรักความเมตตาและการแบ่งปัน เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าห้าตะลันสองตะลันหรือหนึ่งตะลันไม่ได้เกี่ยวกับว่าได้รับพระพรมามากหรือมาน้อยไม่เกี่ยวกับสถานะหน้าที่ด้วย โอกาสของการทำให้พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั้นเติบโตขึ้นเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นนะสำหรับพ่อนะพ่อยังคิดเลยพี่น้องมีโอกาสมากกว่าพ่ออีก พี่น้องมีโอกาสเวลาที่เจอผู้คนเพื่อนๆต่างศาสนา ในที่ทำงานของเราในชีวิตประจำวันของเราข้างนอกอย่างพ่อนี่พ่ออยู่ที่วัดเจอแต่คาทอลิกนะ คนมาวัดส่วนมากนี่เป็นคริสต์ทั้งนั้นเลยนะ นานๆที นะครับพ่อจำได้อย่างเวลาบางครั้งพิธีแต่งงานหรือพิธีสวดศพระลึกถึงผู้ตายจะมีคนต่างศาสนามาพ่อก็ใช้โอกาสนั้นแหละ โอกาสนั้นที่จะพูดถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าโอกาสที่จะพูดถึงความเชื่อพูดถึงความเมตตาความรักของพระเป็นเจ้าสำหรับชีวิตมนุษย์ พี่น้อง พ่อเชื่อว่าพระเป็นเจ้านั้นให้พระพรกับชีวิตของเรามามากมาย อย่างน้อยก็ชีวิตของเราเนี่ยที่มีโอกาสดำเนินชีวิตอย่างดีเป็นคริสตชนมีความเชื่อแล้ว และในทุกๆวันพระเป็นเจ้ายังให้โอกาสเราด้วย โอกาสนี้ไม่สามารถคิดมาเป็นห้าตะลันสองตะลันหรือหนึ่งตะลัน แต่โอกาสนี้จะมากจะน้อยเกิดขึ้นทุกๆวันในชีวิตของเรา ขอให้เราใช้โอกาสเหล่านั้น แสดงออกถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า เริ่มต้นที่ตัวเรานี่แหละ โอกาสที่เราจะสวดภาวนาเช้าค่ำ โอกาสที่เราจะระลึกถึงพระเป็นเจ้า โอกาสที่เราจะขอบคุณพระเป็นเจ้าสำหรับพระพรต่างๆในชีวิตของเรา เริ่มต้นที่ครอบครัวของเราในการสวดภาวนาร่วมกัน ในการดำเนินชีวิตคริสตชนเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนบ้าน โอกาสเวลาที่เราทำงานพบปะผู้คนต่างศาสนา ที่เราจะแสดงออกถึงความเชื่อและคุณค่าและการเป็นแบบอย่างของคริสตชนที่ดี ให้เป็นที่ประจักษ์ ให้เป็นที่รับรู้ในพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าผ่านทางชีวิตของเรา พระอาณาจักรไม่ใช่โบสถ์ใหญ่โตยิ่งใหญ่ พระอาณาจักรไม่ใช่จำนวนคริสตชน พระอาณาจักรอยู่ในชีวิตของคริสตชนแต่ละคนที่จะดำเนินชีวิตให้พระพรของพระเป็นที่ประจักษ์ พ่อเชื่อว่า เราหลายๆคนในที่นี้ เจ้านายบอกแล้วล่ะว่าเป็นผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เป็นผู้รับใช้ที่รับผิดชอบมาก และเมื่อเรามอบความดีมอบความรัก เราจะพบว่า เรามีความดี เรามีความรัก เรามีความสุขในชีวิตของเรามากขึ้น คนที่รักพระ คนที่ใกล้ชิดพระ เป็นผู้ที่มีความสุข ชีวิตเขายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีความกลัว ไม่มีความวิตกกังวล เพราะเขาอยู่ในพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าทุกๆวัน ขอให้ชีวิตของเราสร้างพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า ด้วยการกระทำคำพูด และสิ่งที่เราปฏิบัติในชีวิตของเราทุกๆวัน เมื่อนั้นเราจะได้ใช้ ตะลัน ความสามารถพระพรที่พระเป็นเจ้ามอบให้เราอย่างเพิ่มพูนและทวีมากขึ้นทุกๆวัน ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรในพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต